เฮ้ย ได้ข่าวว่าแฟนเก่าแกแต่งงานใหม่ แกใส่ซองเท่าไหร่วะ
สองร้อยอะ
ฮะสองร้อย จะขี้เหนียวไปไหนวะ
แล้วแกจะให้ฉันใส่เท่าไหร่ เฮ้ย แต่หลังที่เธอคลอดเนี่ย ฉันก็เอาเงินทั้งหมดที่สะสมมา ให้เป็นค่ารับขวัญเด็กด้วยนะเว้ย
เท่าไหร่วะ น่าจะเยอะน่าดูเลยอะ
สามแสนนิดๆ
สามแสนกว่าเลยเหรอวะ อย่าบอกนะว่าเด็กคนนั้นเป็นของ
ผัวเธอก็คิดแบบนั้นแหละ หลังจากนั้นนะเว้ย ผัวเธอก็ให้เธอไปตรวจ ดี เอ็น เอ
แล้ว ผลเป็นยังไงวะ
ผลก็คือ ไม่ว่าผัวเธอจะขอโทษหรือว่าจะอธิบายยังไงแต่มันก็เป็นปมในใจของเธอไปแล้วเว้ย
งั้นฉันขอตัวก่อนนะเว้ย
เก่งจริงเลยนะเราเนี่ย
ไอ้วามันโง่หรือมันแกล้งโง่กันแน่วะ ไอ้ แต่มันก็เป็นวิธีที่ดีนี่วะ ฮัลโหล
โทรมาทำไม
เอ้ย ใจเย็นก่อนสิ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณอะ เออ คุณจะแต่งงานเมื่อไหร่หรอแล้วจะมีลูกเมื่อไหร่อะ
ฉันแต่งงานแล้ว แต่กำลังจะคลอดเดือนหน้า
นี่คุณรู้ไหมฉันโคตรเกลียดผู้ชายที่ไม่เสมอต้นไม่เสมอปลายเลยอะ คบกันแรกๆอะไรก็ดีไปหมดแต่พอได้กันแล้วเนี่ยไม่ว่าฉันทำอะไรก็ผิด ขนาดเข้าห้องน้ำไม่ปิดประตูฉันก็ผิดพอมาถึงวันนี้แค่หายใจฉันยังผิดเลยคำว่าใส่ใจไม่เคยมี ปล่อยปละละเลยเหมือนหมดโปร ถ้าไม่ใส่ใจตั้งแต่แรกจะแกล้งทำเป็นสนใจทำไมวะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิคุณ คุณ เรารู้จักกันไหม อะไรวะ โอ้ ป่วยก็ไปหาหมอดิ เรารู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ก็ว่า ขนาดยืนห่างขนาดนี้ กลิ่นปากยังขนาดนั้น ไม่แปลกเลย ที่แฟนแกพูดว่าแค่หายใจก็ยังผิด ผู้หญิงอะไรวะ ปากเหม็นชิบหาย โอ้
ไปดิ ไปเลย เออ ไปแล้วก็อย่ากลับมาหาฉันอีกนะ ทำไม
เราคบกันมาสามปี แค่คุณยอมเข้าใจ และใส่ใจผมบ้าง คุณก็จะเข้าใจสิ่งที่ผมต้องการคืออะไร
แล้วทำไมฉันจะไม่เข้าใจคุณ
คุณเข้าใจผมใช่ไหม คุณเดินเข้ามาหาผมหน่อยสิ เดินเข้ามาอีก
นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ผมใช้เวลาแค่สั้นๆยี่สิบวินาทีนี้ ทำให้คุณเข้าใจถึงความรู้สึกของผมตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมา ใช่ ผมมันบ้า ไม่งั้นจะยอมอยู่กับคนที่ไม่รักผมได้นานขนาดนี้ได้ไง
ไปเลยนะ แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
เสียใจทีหลังงั้นเหรอ เพราะไม่ว่าผมจะเลือกทางไหน ยังไงผมก็เสียใจเหมือนกัน
พี่วา พี่เรียกผมออกมาซะเย็นขนาดเนี้ย มีอะไรหรือเปล่า
เป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็ เรื่อยๆอ่ะพี่
พี่หมายความว่า เองพอจะมีเงินให้พี่ ยืมบ้างไหม
แล้วพี่ต้องการเท่าไหร่อ่ะ
สองแสน
สองแสน เอางี้พี่ ตอนนี้ผมมีอยู่สองหมื่นอ่ะ พี่เอาไปก่อนนะ
สองหมื่นอะ สองหมื่นเองเหรอวะ เงินแค่สองหมื่นมันจะไปทำอะไรได้
พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
เองนั่นแหละ พี่มาขอยืมเงินเองสองแสนแต่เองกลับให้พี่สองหมื่น มันหมายความว่าไง เรารู้จักกันมาเป็นสิบสิบปี เราก็เหมือนพี่น้องกัน เองเห็นความสัมพันธ์ของเราแค่สองหมื่นเองเหรอวะ
เอ้ยไม่ใช่แบบนั้นนะพี่ ผมไม่ได้คิดอย่างนั้น
แล้วแกหมายความว่าไง
คือ หลายปีมาเนี้ยผมก็ลำบากอยู่เหมือนกัน ลงทุนอะไรไปก็ไม่ค่อยจะเห็นผล พี่รู้เปล่า ทั้งบ้านทั้งรถ อะไรที่ขายได้ผมขายหมดแล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะ ผมยังมีหนี้นอกระบบอีกเจ็ดถึงแปดแสน สามสี่ปีมาเนี้ยผมลำบากมาก ไม่รู้ว่าจะไปซุกหัวนอนอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย มึงหายไปอยู่ไหนมาวะพี่
ถ้าพี่ไม่กดดันเองแบบเนี้ย เองก็คงไม่พูดใช่ไหม เอานี่ ในกระเป๋านี้มีเงินสดอยู่สามแสน ส่วนที่เหลือ พี่กับเอง เดี๋ยวเราช่วยกันใช้หนี้คืนกัน มา ไป